สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาอธิบายข้อข้องใจที่หลายๆ คนสงสัยในแมพ Plants vs Brainrot ที่จะมีอยู่ สอง ประเด็นครับ ประเด็นแรกคือการเกิดใหม่ หลายคนถามว่า Brainrot จะหายไหม
ต้นไม้จะหายไหม
หรือเงินจะหายไหมคำตอบก็คือสิ่งเดียวที่จะไม่หายก็คือต้นไม้ครับ ส่วนอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น Brainrot หรือเงินจะหายหมด ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือถ้ามี Brainrot อยู่ให้ลองฝากไว้กับอีก ไอ ดี หรือฝากไว้กับเพื่อนก่อน แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ระบบแลกเปลี่ยนยังปิดชั่วคราวอยู่นะครับ ดังนั้นช่วงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งเกิดใหม่จะดีที่สุดครับ ประเด็นที่ สอง ทำยังไงให้ได้ต้นไม้ใหญ่ๆ ในแพทปัจจุบันยังไม่มีวิธีที่ทำให้ต้นไม้ใหญ่แบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆจะต้องอาศัยดวงพอสมควรเลย แต่ก็ยังมีเทคนิคช่วยเพิ่มโอกาสอยู่บ้างคือ ซื้อเมล็ดต้นไม้เยอะๆ ซื้อทุกๆ ห้า นาทีเก็บไว้ อีกอย่างที่สำคัญก็คือซื้อถังน้ำตุนไว้เยอะๆ เพราะการรดน้ำจะช่วยให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการปลูกเรื่อยๆ รดน้ำเรื่อยๆ ถ้าดวงดีหน่อยก็จะมีโอกาสได้ต้นไม้ใหญ่แน่นอนครับ สุดท้ายนี้หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปละ เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ